มาเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย มาเลย ปามาเลยครับ ปามาเลย ผมอยากโปรเน้นๆน่ะ เน้นๆ เน้นๆ โอ้โห เหี้ย อุ้ย อย่างเร็วอะ ขอมาดิ จัดเบิ่มเบิ่ม อุ้ย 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 เฮ้ย รถบินได้ เอ้ย อู้ย โย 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 กูจัดการแล้ว เขาน่าจะเล็ง อ้าว ขอเล็งทางนี้ ลงก่อน ลงมาก่อน รอดอยู่ รอดอยู่ อุ้ย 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 เออ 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 เฮ้ย ขอแบบเบิ่มเบิ่ม ทำไรอ่ะ เล็งข้างล่างเหรอ ทำลาย ทำลาย อ้าว เอ้า หลุดทำไมวะ เฮ้ย ขอแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะ เฮ้ย ด้านล่างรอดเหรอ ไปด้วย รอดแล้ว โอ้ย เอ้ย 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 อุ้ย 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 เออ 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 อยู่ด้วย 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 เอ้ย รอดแล้ว ในซอก ในซอก เฮ้ย ทำไมมันเอนเอนวะ ขอแบบเบิ่มเบิ่มมาเพื่อน แบบเบิ่มเบิ่มเต็มหน้า เออ เออ เอ้ย เอ้ย เออ เชื่อแล้ว ไม่น่าขอเลย อุ้ย หายไปเลย เออ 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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ เออ ผมตก ผมตก เอาไงนี่เนี่ย ไม่ ขอหน่อยแบบเบิ่มเบิ่ม เอ้า ทำไมวะน่ะ ลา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  ลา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  ข้างล่างมีรู จึ๊บ เออ เออ เอา เอา เฮ้ย เอา อยู่ตรงนี้ยังไงวะเนี่ย ข้างล่างมันมีรูนี้อะไรแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคน เอ้ย มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว เออ เพื่อน หาที่หลบนะเพื่อน หาที่หลบก่อน อุ้ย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 อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยกอดกันกอดกันไว้กอดกันไว้ เอออู้เออเออเอ้ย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 อู้หูเชี่ยเก็บต้นเออลงทางนี้ก่อน มาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายเลยเอ้ย ขอไปขอไป เฮ้ยทำไรอ่ะทำไรเออ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ มาละ มาละ มาดิ มาเบิ่มเบิ่ม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอ่ะ มาดี มาเลยหาฟู เฮ้ย ผมเห็นหน้าล่างมันทุกคน ชึบ แบบนี้แหละผมรอดชัวร์ เออ มันมีรูครับทุกคน คุณเห็นรูไหมครับทุกคน เลยจึ๊บเอ้ยมาแล้วครับผมขอแบบเบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มเลยอุ้ย เขาสร้างรูอ่ะ งั้นผมขออนุญาต ไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ยหรือว่ามันเป็นแผนวะ แผนเข้ามาในรูแล้วก็จะแล้วไปละ เฮ้ย หา ยังไงจะได้แล้วเอ้ยกดกดกดเร็วเร็วเร็วดันดันดัน เอ้ยอย่าดันผม เออตกเลย เย้ เย้ชนะแล้ว อุ้ย อู้อะไรวะน่า ไม่ถังขยะเลยไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ ไปละ จึ๊บ เอ้ยจึ๊บ จึ๊บสไปเดอร์แมน ทำไงดี ติดแล้ว เอ้า อุปกรณ์เอ้าเมื่อกี้ใครว่าผ่านนะ โอ้ยยังไม่จบนะ โอ้โหถังขยะเต็มเลยครับ มันจะเอาแล้วมันจะเอา ขอขยับก่อนแล้วกันนะ ขอขยับฝั่งนู้นแล้วกันนะขอเปลี่ยนเลนก่อนเปลี่ยนเลนก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอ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 ไอ้นี่มันจะเอา เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว มองจากโอ้ยตายเลยเฮ้ย ชิบะอุ้ยไงปุ่มกดอยู่ข้างหน้าอันน่ะปุ่มกดอ่ะ โอ้เฮ้ยไม่ไม่ไม่ผมยังไม่อยากตาย เฮ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อะไรตกลงมาเต็มเลยวะ เอ้ย ใจเย็นเลยกดกันกดปุ่มเร็วๆเย้ชนะแล้ว จัดมาเลยครับ โอ้ยเรือ จัดมาเลยครับจัดมาเลย เดี๋ยวด้านล่างมันใช้สูตรเดิมเหรอ ยังใช้สูตรเดิมว่ะ คำนวณกัน จึ๊บ อุ้ยอุ้ยเก็บโดนเก็บโดน เฮ้ยเกมไวว่ะผมชอบอ่ะเกมไว เมื่อเลยครับ เข้าไปเข้าไปเข้าไปโอ้ไม่ได้เป็นเลย จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บสเต็ปสเต็ป เอ้ยเก็บตกเก็บตก จุ๊บ จุ๊บ มาแล้วครับพี่ หลบก่อน เล็งข้างล่างแล้วอ่ะ เอ้า เมื่อกี้คนโดดไปไหน มาเลยครับพี่รอพี่อยู่อุ้ยมันโดดไปเลยวะ เฮ้ยมันเล็งสูงแล้วป่ะไปละ เล็งสูงแบบนี้ลงข้างล่าง มาดิเพื่อน เออ เฮียพระอาทิตย์ แม่งปลาพระอาทิตย์มาโอ้โห ปลาพระอาทิตย์มาเลยเออ อุ้ยนี่ไง มีรูเขาอยู่เฮ้ย ผม ส่งรถมาแล้วครับเนี่ย เฮ้ยเขาเป่าแล้วอ่ะ มาเลยครับเนี่ยเนี่ยยืนชิวๆเลยเนี่ย เฮ้ย มันจะ จุ๊บไปละ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยว้าวผ่านความเป็นความตายอย่าเฮ้ยมันเล็งต่ำละ เออ ไม่ เฮ้ยเป็นคนป่าแล้วจะหนำใจสักที กว่าจะได้เป็นคนป่า เอาไปนะ อุ้ย มันเอามาทำไมเนี่ยมัน อันนี้รถบรรทุกเลย ไม่มีใครรู้สักคน เออ คนลงแล้ว โอเค งั้นเราก็ต้องเอา เชื่อมอยู่ตรงกลางไว้ก่อน มันปรับตรงไหนแล้วกัน เล่นกับพวกนายหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยจุ๊บ หนูร่วงเต็มเลย เฮ้ย ร่วงเต็มเลยเหรอ เป็นไงล่ะ รถบรรทุกส่งถึงที่ ไปเลย อุ้ย วิ่งเลย รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ โอ้โห รถปลิวเลยครับจังหวะนี้ รับขนมจีบซาลาเปาไหมครับผม โอ้ย ไม่ตกเลยเหรอ ขนมจีบซาลาเปาครับ โอ้ย ตกแล้วคนนึง โอเค โอ้ ตกสองคนเลย ถือว่าได้ ขนมจีบซาลาเปาครับ สูงหน่อย สูงหน่อย อันนี้มันจะลงต่ำปะ ตกไปคนนึงนะ ไม่ตกสักคนเลยเหรอ เอาเล่นของขโมยกันนะ ขนมจีบซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปา เฮ้ย ไม่โดนว่ะ อะไรวะเนี่ย แต่เป็น 18 ชึบ ไปเลย ไม่ตกด้วย ไม่ตกด้วย ไม่อะไรทั้งนั้นเลยเหรอ ไป เอ้ย ไม่ตกครับ อุ้ย ถึงแล้วว่ะ เฮ้ย รายการละ ผมต้องเอาจริงละ ไอคนขอบๆ นั่น มาทั้งคู่เลย ไป ปิดคลิป จบ